ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ติดตามความคืบหน้าโครงการป้องกันและลดผลกระทบจากการเติบโตของกลุ่มดินโคลนถล่มนะครับและน้ำป่าไหลหลากครับที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะลงพื้นที่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการป้องกันและลดผลกระทบจากดินโคลนถล่มและน้ำหลากบริเวณหัวฝายโดยมีนายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและนายวรายุทธค่อมบุญนายอำเภอแม่สายประชาชนชุมชนถ้ำผาจม บ้านไม้ลุงขนและเกาะลอยร่วมให้การต้อนรับและมอบดอกไม้แสดงความขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารที่ดำเนินการสร้างแนวป้องกันน้ำหลากแบบชั่วคราวกึ่งถาวรป้องกันภัยพิบัติช่วงฤดูฝน
จากนั้นค่ะได้รับฟังสรุปผลการดำเนินงานจากพลโทศิรภพสุภวานิชเจ้ากรมการทหารช่างและตรวจเยี่ยมพื้นที่ขุดลอกแม่น้ำรวกฝั่งไทยตั้งแต่บ้านศพสายตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายถึงบ้านวังลาวตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนรวมระยะทาง 32 กิโลเมตรแบ่งเป็น 2 ช่วงความรับผิดชอบโดยหน่วยทหารช่างจากกองทัพภาคที่ 3 รับผิดชอบ 14 กิโลเมตรแรกและกรมการทหารช่างรับผิดชอบอีก 18 กิโลเมตรปัจจุบันค่ะคืบหน้าแล้วกว่า 81.67% คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ส่วนการเสริมผนังชั่วคราวกึ่งถาวรตลอดแนวแม่น้ำสายครอบคลุมระยะทาง 2.3 กิโลเมตรครอบคลุม 6 ชุมชนในเขตแม่สายโดยใช้วิธีเสริมโครงสร้างเดิมด้วยแนวกันน้ำผสมผสานปัจจุบันดำเนินการคืบหน้าแล้ว 93.63% และคาดว่าแล้วเสร็จกลางเดือนกรกฎาคม 2568 ค่ะจากนั้นก็ได้ลงเรือดูสภาพภูมิประเทศบริเวณลำน้ำสาย
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่ารัฐบาลเน้นการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติในพื้นที่เสี่ยงสูงโดยเฉพาะแม่สายที่เคยประสบอุทกภัยใหญ่เมื่อปี 2567 จึงมีแผนเร่งด่วนในการก่อสร้างแนวป้องกันน้ำหลายแบบกึ่งถาวรเพื่อรองรับสถานการณ์ระยะสั้นก่อนดำเนินการก่อสร้างพนังถาวรซึ่งมีกำหนดแล้วเสร็จภายในปี 2572 จากความคืบหน้าขณะนี้ถือว่ามีความพร้อมสูงสามารถรองรับน้ำหลากในระดับใกล้เคียงเหตุการณ์ปีที่ผ่านมาสร้างความมั่นใจให้ประชาชนและลดความเสียหายได้